สวัสดีครับ มาเที่ยวฟุกุโอกะนะครับ ก็ต้องมาที่นี่ครับ Dazaifu โดยวิธีเดินทางนะครับ เราก็เริ่มจากสถานีฮากาตะ นั่งรถไฟมาที่เทนจินนะครับ เสร็จแล้วก็เดินมาที่นี่เลยครับ นิชิเทสึฟุกุโอกะ Station ครับ มาถึงก็มาซื้อตั๋วที่ตู้อัตโนมัติได้นะครับ ราคา 420 เยนครับ ได้ตั๋วแล้วนะครับ ก็เดินเข้าสถานีเลยครับ ถ้าจะไป Dazaifu นะครับ ไปที่ชานชาลาที่ 3 ครับ ตรงทางเข้านะครับ มีเวลาบอกไว้ละเอียดเลยครับ ว่าขบวนไหนเข้ากี่โมงไปไหนกี่โมงยังไงนะครับ ที่จะไปมีทั้งแบบรถธรรมดานะครับ มี Express และ Limited Express ครับ แนะนำไป Express หรือ Limited Express นะครับ ขึ้นมาจากสถานีต้นทางนะครับ ต้องมาลงที่นี่ก่อน สถานีฟุซุไกชิครับ เพื่อมาเปลี่ยนขบวนนะครับ โดยที่ต้องเดินไปที่ชานชาลาหมายเลข1ครับ ถึงเวลารถมานะครับ รถขบวนที่ไป Dazaifu นี่ดูตกแต่งด้วยสวยงามดีนะครับ ข้างรถมีเขียนชัดเจนครับว่า Dazaifu Train ครับ ถึงสถานี Dazaifu นะครับ ก็เดินออกตามเขาไปเลยครับ คนออกเยอะแยะเดินตามเข้าไปได้ไม่หลงแน่ๆครับ ออกจากสถานีก็เดินไปตามป้ายเลยครับ ป้ายชี้ว่าให้เอียงเฉียงไปทางขวามือนะครับ เราก็เดินเอียงไปอย่างนั้นนะครับ เดินออกมามีแผนที่นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ครับ หันหลังกลับไปมองสถานีหน้าตาก็จะแบบนี้นะครับ เดินออกมาจากสถานีก็เลี้ยวขวาตามป้ายนั่นแหละครับ ก็จะมาถึงถนนที่มุ่งหน้าตรงไปยังวัดนะครับ เรียกว่าถนนซันโดครับ ถนนนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านรวงที่ขายของฝากของกินนะครับ กว่าจะเดินถึงวัดถึงศาลเจ้านี่ก็ ใช้เวลานานหมดหลายตังค์นะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนถึงศาลเจ้าเนี่ยครับ เราจะผ่านสตาร์บัคที่อดีตเคยเป็นสตาร์บัคที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับ ออกแบบโดยนักออกแบบชาวญี่ปุ่นครับ หน้าตาคล้ายๆที่หนีบผ้าครับ เราลองเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ ก็สวยแปลกตาดีครับ คนก็เยอะ อากาศร้อนๆนี่จุดนี้จะเป็นจุดที่คนเยอะเป็นพิเศษครับ เพราะข้างในแอร์เย็นครับ ใช้ระยะเวลาเดินสักพักนะครับ ก็มาถึงศาลเจ้า Dazaifu-Tenmangu นะครับ ก่อนเข้าไปในเขตวัดก็จะมาถึงรูปปั้นวัวตัวหนึ่งครับ ที่มีคนเชื่อว่าถ้าได้มาลูบหัวแล้วจะทำให้มีสติปัญญาดี เรียนเก่งสอบอะไรก็ได้นะครับ สังเกตตรงหัวตรงจมูกอะครับ โดนลูบจนเงาแวบเลยครับ ศาลเจ้านี้ต้นไม้เยอะครับ ร่มรื่นดีนะครับ ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นเพื่อสักการะเทพเทนจินนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งการศึกษาของญี่ปุ่นครับ ทางเดินเข้าวัดเราต้องผ่านสะพานสีแดงสด2สะพานติดกันนะครับ โดยที่สะพานนี้เป็นสัญลักษณ์ของอดีตปัจจุบันและอนาคตครับ ครับมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นตลอดทางนะครับ พอเริ่มเข้าเขตวัดเราก็จะได้เห็นเด็กนักเรียน มาถ่ายรูปกันหน้าวัดเยอะเลยครับ เข้ามาในเขตวัดนะครับสิ่งที่คาดว่าจะได้เห็นก็เหมือนดังรูปนี้แหละครับ แต่ว่า สิ่งที่เราเห็นจริงๆก็คือแบบนี้ครับ สรุปว่ามีการบูรณะนะครับ ศาลเจ้าเดิมอยู่ทางด้านใน เขาสร้างเป็นอาคารที่กึ่งถาวรทางด้านหน้านะครับ เพื่อให้มีการบูชาตามปกติครับ รอบๆศาลเจ้านะครับก็จะมีบริเวณที่ขายพวกยันเครื่องบูชาทั้งหลายนะครับ รูปลักษณ์สีสันสวยงามครับอย่างกับซานริโอนะครับ ถึงแม้อาคารทางด้านหน้าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีตามปกติเลยครับ หันไปมองแถวทางด้านหลังนะครับ จะพบว่าเป็นแถวของเด็กนักเรียนยาวออกไปถึงหน้าศาลเจ้าเลยครับ เป็นที่นิยมจริงๆ ครับเดินชมชิมช็อปกันนานพอสมควรนะครับ ก็ได้เวลากลับ เราก็เดินทางกลับทางเดิมครับ ด้วย Dazaifu Train เหมือนเดิมนะครับ การเดินทางท่องเที่ยวในฟุกุโอกะยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะพาไปไหนกัน ก็คอยติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ